สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับเรียวอีกครั้งนะครับกับการ unbox หรือว่าการแกะกล่องเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับหูฟังอีกครั้งนะครับผมกับวันนี้มาด้วย Fender TOUR นะครับผมหูฟัง True Wireless ตัวแรกของค่าย Fender ที่ทำกีตาร์แอมอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับหน้ากล่องก็จะมีเขียนบอกสเปคไว้ชัดเจนนะครับผม Premium Sound Quality นะครับผม สาม ดี Printing คือการปริ้นวัสดุ สาม ดี เพื่อให้เข้ากับรูปทรงหูเนาะในตัว body หูฟัง มีแอปรองรับนะครับผมเป็นแอป Fender TOUR นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะออกแบบการมา fitting หูพอดีนะฮะข้างๆกล่องก็จะไม่มีอะไรมากครับเขียนว่า Fender TOUR แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Fender ปกติเลยเดี๋ยวมาดูด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวของประกันศูนย์ Gen S นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ Gen S นำเข้ามานะครับ ศูนย์ไทยนะครับ ดูกันดีๆนะ ข้างหลังก็จะมีบอก Fender TOUR True Wireless In Ear Monitor ชัดเจนนะครับผม แล้วก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีการรองรับ codec ด้วยนะครับผม เป็น aptX แล้วก็ Bluetooth นะครับผม ประมาณนี้เลยครับ สเปคคร่าวๆนะครับผม เนี่ยครับ รองรับ aptX ด้วย แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่ามีอะไรกันอีกบ้างครับ แกะกล่องกันเลย แกะออกมานะครับผมก็จะเจอกับแผ่นพลาสติกนะครับ แข็งสีใสๆนะครับผมใสกิ๊กๆเลยนะครับผมแข็งมากเลยนะครับพลาสติกตัวนี้ใสกิ๊กเลยครับผมประมาณนี้ แล้วก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับ นอนอยู่ในกล่องแยกกับตัวเคสนะครับผมรูปร่างสวยงามนะครับผมลองดูกันได้เลย และก็จะมีตัวของที่ดึงนะครับผมออกมานะให้เราดึงง่ายขึ้นเนาะข้างล่างก็มาจะมาพบกับคู่มือนะครับผมอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็มีตัวสายคล้องนะครับผมสายคล้องมีปั๊มตาโลโก้ Fender ด้วย แล้วก็จะมีจุกมาให้นะครับผมสามไซส์นะครับผม S M L นะครับผมแล้วก็ตัวหูฟังครับผมแล้วก็เป็นตัวสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับผมยาวประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วก็จะมีตัวของเคสเก็บหูฟังนะครับผมประมาณนี้เลยครับผมวัสดุทั้งหมดในกล่องหรือว่าของทั้งหมดในกล่องจะให้ประมาณนี้ครับผมลองดูกันได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันจากตัวเคสกันก่อนนะครับ ตัวเคสก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมข้างๆก็จะมีการจับที่กระชับมือนะฮะเล็กนะครับไม่ใหญ่มากนะครับแต่จะทรงสูงนิดนึงเนาะน้ำหนักเบานะครับผมตัวนี้เบามากๆเลย เคสเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นพลาสติกข้างๆเป็น ยู เอส บี Type C เนาะพอร์ตชาร์จนะครับผมแล้วข้างหลังก็จะไม่มีอะไรครับเรียบๆนะครับผมแต่เคสตัวนี้ก็จะมีตัวที่คล้องมาให้ด้วยนะครับเป็นรูๆนะครับผมมีที่คล้องสายมาให้เนาะเปิดมาข้างในนะครับก็จะพบกับล็อกวางหูฟังนะครับแล้วก็ปุ่ม pairing อยู่ตรงกลางนะครับผมประมาณนี้เขียนบอกข้างซ้ายข้างขวานะครับระบุตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับผมไปดู feeling การเปิดเคสของเจ้า Fender นะฮะไม่มีเสียงนะแต่วัสดุเป็นเหมือนพลาสติกรีไซเคิลนะฮะนะครับผม อ่า texture เหมือนพลาสติกรีไซเคิลมากเลยนะครับผม เวลาที่เราชาร์จอยู่นะครับ ตัวเคสก็จะโชว์ไฟเป็นสีส้มๆลางๆอย่างนี้ครับ เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับผม เวลาเต็มก็จะมีไฟสีเขียวนะครับผมชัดเจนนะครับผมเป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ มาดูที่ตัวสาย ยู เอส บี เอ ไป ยู เอส บี ซี นะครับผมความยาวพอประมาณครับมาตรฐานทั่วไป ก็ดูแข็งแรงดีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้หนามากนะฮะแล้วก็เป็นจุกหูฟังสามไซส์ครับผม ตัวสายเดี๋ยวผมให้ดูตัวโลโก้ชัดๆนะครับผมสวยมากดูเท่มากครับผมนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีตัวหูฟังนะครับผมที่เป็นผิวแบบ glossy นะครับเป็นลายสะเก็ดดาวเนาะเป็นอ่าคริสตัลเล็กๆนะครับผมอยู่ในตัวหูฟัง สวยงามครับผมสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูระบบของเจ้าการสั่งงานตัวนี้ว่าสั่งงานจริงๆแล้วเป็นการสั่งงานแบบ touch นะครับผมต้องแตะตัวโลโก้เท่านั้นนะครับผมแตะจุดอื่น สัมผัสไม่ติดนะฮะอันนี้ต้องแตะเน้นหนึ่งครับผมแตะตรงโลโก้พอดีนะครับผมถึงจะ touch ติดเนาะ เป็นการแตะหนึ่งครั้งเล่นเพลงหยุดเพลงครับผมแตะสองครั้งข้ามเพลงปกติเลยรับสายวางสายประมาณนี้นะครับผม อ่าดูตัวหูฟังรอบๆแตะได้นะครับผม แล้วก็ถ้าแตะข้างบนแตะไม่ติดแตะข้างล่างก็แตะไม่ติดฮะต้องแตะตรงกลางเท่านั้นอันนี้คือข้อดีครับผม touch sense มันจะอยู่ตรงกลางนะครับผมให้เราแตะที่ตรงกลางมันถึงจะทำงาน นะครับผม ครับผมอันนี้ผมก็จะใส่เป็นจุกของ Spinfit นะครับผม ซี พี สามหกศูนย์ นะเพราะว่าจุกที่ให้มาผมรู้สึกว่ามีอาการเจ็บหูนิดๆนะครับผมแล้วแต่สรีระของหูคนด้วยนะการสวมใส่ของเจ้าตัวนี้ครับผมถ้าคนคนที่เป็นคนที่หูใหญ่อยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าคนที่เป็นหูเล็กอ่ะต้องเลือกจุกที่แบบเล็กมากๆครับผมถึงจะใส่ได้พอดีเนาะแล้วก็แนะนำเป็นจุกพวกที่แบบว่าโค้งลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นจุกพวกเรเดียสจุกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับผมขอให้มันโค้งรับกับตัวหูพอดีแล้วก็เล็กเหมาะกับรูหูมันจะได้ใส่สบายเนาะไม่งั้นแง่งข้างบนนะครับผมก็จะมีอาการแบบเจ็บหูปวดหูบ้างเล็กน้อยนะครับเวลาที่สวมใส่นะครับผม การทำงานเบื้องต้นก็จะใช้งานคู่กับเจ้าตัวนี้นะครับแอป Fender TOUR นะครับผมในตัวแอปนะครับผมมาหน้าแรกเลยก็จะมีการให้ปรับเสียงนะครับผมเป็นอ่า low gain กับ high gain นะครับผม low gain นี้เสียงจะเบากว่า high gain นะครับเวลาที่เราเปิด high gain ปุ๊บเสียงจะดังขึ้นมาทันทีนะครับผมแล้วก็จะมีการปรับ Equalizer ได้แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ในตัวแอปเลยนะครับแถมยังมีการปรับตั้งค่าตัว touch ด้วยนะครับผมว่าจะให้การควบคุมเป็นยังไงนะครับผมก็ลองไปเล่นดูกับตัวแอปได้นะครับผม มาถึงในเรื่องของเสียงนะครับผมเอาเสียงมาไว้ก่อนเนาะตรงนี้ก็คือเสียงนะครับผมตัวนี้จะเป็นแนวมอนิเตอร์แท้ๆเลยนะครับผมก็คือเสียงออกเป็นโทนธรรมชาติปรุงแต่งน้อยมากๆนะครับเบสมาเป็นลูกๆนะครับโน้ตชัดๆสวยๆนะครับกระชับเก็บตัวเร็วไม่กวนย่านอื่นเลยแต่ว่าจะติดแข็งนิดหน่อยนะครับตัวปลายเบสจะแข็งนิดนึงแต่ก็ใช้เวลาที่ฟังไปนานๆเดี๋ยวเบสก็จะนุ่มขึ้นเองครับผมแล้วก็เสียงร้องนะครับจะมีความใสนะครับตำแหน่งนักร้องนะครับผมมีการระนาบกับดนตรีนะครับไม่พุ่งมากเกินไปไม่ออกมาชัดเกินไปนะครับผม ได้ยินลูกคอได้ยินเสียงนักร้องชัดเจนนะครับ ในส่วนของเรื่องเสียงแหลมนะครับ แหลมจะออกเป็นแนวคมชัดนะครับ ฟัง sound กีตาร์เนี่ยกรีดโน้ตคมๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีความเพราะเลยทีเดียวมิติเสียงจะให้ความโปร่งนะครับ แยกชิ้นดนตรีได้แบบไม่กระจุกกันเลยฮะ ตัวนี้แยกชิ้นดนตรีได้ถือว่าแยกได้ขาดจริงๆนะในเรื่องของที่เป็นหูฟัง True Wireless ในแนวมอนิเตอร์เนี่ยถือว่าทำได้ดีสุดๆไปเลยฮะในการแยกชิ้นดนตรีนะครับผม ตัวนี้ใครที่ชอบฟังเสียงที่เป็นโทนธรรมชาตินี้เหมาะเลยนะครับผม ส่วนเรื่องของไมโครโฟนนะครับผมต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ test อย่างจริงจังและเป็นทางการเนาะแต่ก็ขอเล่าประสบการณ์คร่าวๆให้ฟังนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะตัวนี้อยู่กับผมได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วผมก็ขายไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเพราะว่าผมอยากลองตัวอื่นบ้างนะครับผมก็เลยขายไปนะครับตัดสินใจขายไปไมโครโฟนตัวนี้ออกเสียงมาในแนวที่เรียกได้ว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้พอประมาณดีกว่าครับถือว่าตัดเสียงรอบข้างได้ระดับหนึ่งแต่ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งคือไมโครโฟนเขาจะเบากว่าปกตินิดนึงนะครับผมต้องใช้เสียงพูดดังหน่อยเนาะถึงว่าจะได้ยินชัดเจน แต่ก็สามารถสนทนาคุยสายได้นะครับผมแต่ต้องพูดเสียงดังขึ้นมานิดนึงนะครับผมในส่วนของสัญญาณ Bluetooth ตัวนี้นะครับทดสอบความ delay นะครับรองรับ codec นะที่เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ aptX SBC แล้วก็ AAC นะครับผมการทดสอบเบื้องต้นนะครับดูหนังฟังเพลงไม่มีปัญหาครับไม่มีการ delay ให้เห็นนะครับผมแล้วก็ส่วนการเล่นเกม อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อย delay นะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเราไม่ได้จับผิดนะครับผมแต่ว่า Call of Duty นะครับมีอาการ delay เยอะเหมือนกันนะครับผมเวลาเกมแนว เอ ฟ พี เอส เนี่ยกระสุนไปแล้วแต่เสียงเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการ delay เกือบเสี้ยววินาทีเหมือนกันนะครับผมเป็นจับได้จับได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปจุดเด่นและข้อพิจารณาให้ฟังนะครับผมอย่างแรกเลยครับจุดเด่น จุดเด่นที่เราเห็นได้ชัดคือการเชื่อมต่อที่รวดเร็วนะครับผมเปิดฝาเคสออกมาเชื่อมต่อแล้วนะครับผมแล้วก็ body ที่สวยงามครับรูปทรงดีไซน์ custom นะครับกลืนไปกับหูพอดีเนาะแต่อาจจะใส่ได้สบายบ้างไม่สบายบ้างอันนี้ขึ้นอยู่ที่สรีระของหูแต่ละคนนะครับผมถ้าใส่ไม่สบายให้แนะนำให้เปลี่ยนจุกครับผมเปลี่ยนจุกช่วยได้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็มีแอปพลิเคแอปพลิเคชันรองรับนะครับผมในอนาคตเนาะในการปรับแต่งเรื่องเสียงต่างๆเนาะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัวแอปได้นะครับผมแล้วก็มีการระบบสัมผัสนะครับมันไม่มีการสัมผัสที่ดีเนาะไม่ได้สัมผัสลั่นนะครับผมแตะตรงโลโก้พอดีนะครับผมไม่ได้แตะจุดอื่นแล้วก็ลั่นไปเลยนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับผมการใช้งานแยกข้างได้นะครับผมแต่ว่าแต่จะมีข้อพิจารณาตรงที่ว่ามันแยกข้างหลักเป็นข้างซ้ายแค่ข้างเดียวนะครับผมอันนี้คือแปลกใจนิดๆนะครับผมจุดพิจารณาหลักๆที่ผมเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับคือตัวเคสหูฟังครับผมมีน้ำหนักที่เบามากๆอ่ามันจะอาจจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมแต่มันดูไม่ค่อยสมกับอ่า rate ราคาเท่าไหร่ครับผมก็เจ้าตัวนี้ครับผมราคาก็เกือบ หกพัน กว่าบาทแล้วเนาะแล้วก็วัสดุมาทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับเวลาเคาะเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมลองย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้นะเสียงมันจะป้องแป้งนิดนึงนะครับผมเวลาจับมันรู้สึกแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้ที่เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะแล้วก็สำหรับ fitting ของหูฟังอันนี้ก็จะเป็นสำหรับบางคนถ้าหูเล็กเกินไปใส่นานๆมีปวดมีปวดหูบ้างนะครับผมก็อันนี้ลองไปสลับเปลี่ยนจุกอย่างที่ผมบอกไปกันดูว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นไหมนะครับผม หูฟังตัวนี้ครับผมจะเหมาะกับคนที่เป็นสายมอนิเตอร์ฮะสายที่อยากฟังเสียงที่เป็นธรรมชาติเสียงแฟลตครับผมที่มันเป็นกลางนะครับผมแล้วก็มีความสนุกไปในตัวฟัง sound กีตาร์ชัดๆนะครับอันนี้เหมาะเลยนะครับผมสามารถเอาไปฟังเพลงเป็นผมว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยแหละเรื่องเสียงนะครับผมสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ส่วนการเอาไปใส่เท่ๆเป็นแฟชั่นอันนี้ก็ต้องแล้วแต่บุคคลนะแต่ผมว่ามันสวยดีนะดูหนังฟังเพลงก็โอเคด้วยแต่ว่าเล่นเกมก็ยังมี delay อยู่ก็ยังไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปลงแบบถี่ๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งมากๆนะครับผมทั้งงานงานราษฎร์งานหลวงมาหมดเลยนะครับผม <laughs> ก็คือแล้วก็ช่วงนี้ support หูฟังก็ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว demo ของร้านเองหรือว่าซื้อเองก็จะไม่ค่อยมีงบประมาณในการซื้อเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เริ่มขัดสนเล็กน้อยแล้วนะครับผมถ้าไงก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมและสุดท้ายนะครับราคาของเจ้า Fender TOUR ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมปัจจุบันมีการจัดโปรโมชั่นอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมลองไปหาซื้อหรือว่าดูตามร้านตัวแทนจำหน่ายหูฟังทุกๆสาขานะครับทั่วประเทศได้เลยนะครับผมว่าที่ไหนมีโปรโมชั่นอะไรเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผม